โอ้ยนี่
โอ้ยโทษครับ <laughs> ซกลกซนลนนะครับคู่หูซกลกซนลน
เออ
11,000 ซื้อบาทมันมี
ครับ
ครับ
วันนี้อยู่ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับอยู่กับใคร
ครับผม อยู่กับป้าแตนครับ
นี่นะครับ มาแล้วนะ
นี่ไง มาแล้วป้าแตนมาแล้ว
มาแล้ว
นั่นแล้วนะครับก็
รอลงมาช้าป้าก็เลยลงมาเลย
ครับผม
เราจะ
ร่วมตอบบุญนะครับ
กฐินนะครับที่
ไปร่วมต่อบุญ
วัดสว่างโนนคูน
ครับ
ครับอำเภอชุมแพ
อันนี้เนี่ย
นะ
เพิ่งขายทีพีได้สกินได้เมื่อกี้
ครับโอ้ยอนุโมทนาสาธุขอให้ยอดปัง
โอ้โหสดสดร้อนร้อน สดสดร้อนร้อน
นี่ก็
ๆตับเมื่อเช้าของ คุณยายควร
ยังเกาะอัน มาตอนเช้าให้ได้ขึ้นไปตอนแรง้
โอ ยอันนั้นท่อนสุดท้าย
100,000 เท่านะไหม
อ่ะมันมีท่อนแรกก่อน
<laughs>
มันมีท่อนแรก
ฮะ
อ่า
เข้ามา
ท่านให้ท่านเท่าใด
เออให้ขึ้นไปแสนเท่าเออ
ให้ได้กลับมาแสนเล่าแสนเท่าล้านเท่า
เออ
คันท่านเฮ็ดบุญตอนเช้า
เออ
ก็ให้ได้กลับมาย่ำแรงนะครับ
อ๋อ
ป้ากระจันอันทุดท้ายอะไรก็บอก
<laughs>
<laughs> นะครับตอนนี้ก็
อันนี้นะคะอันนี้เป็นของลุงกับป้านะคะแล้วก็บริษัทมนโอมผลิตภัณฑ์ทีพีสกินนะคะเราร่วมนะคะ
ครับ ครับผม
กฐินกับรีอานะคะแล้วก็ป้าจะฝากให้ ต้านะคะซื้อเขาเรียกซื้อใช่ไหม
บาท ใช่ครับ
น่าจะต้องซื้อ
เรียกซื้อเนาะซื้อเนาะแล้วก็บาท
ซื้อ ซื้อก่อนแล้วค่อยไปถวายนะครับ
เราให้ลุงจิมเป็นตัวแทน
ครับก็มอบหมายอย่างเป็น
นี่ไงเดินมาแล้ว
ถือ
ทางการเดี๋ยวเรียกมา
ครับ นี่ไงมา
ไม่พายไปกระซิบแล้ว
เหมือนได้ยินอะไรสักอย่างหนึ่ง
มา
มันพายไปตอนไหนเนี่ย
นะครับ
มีพายไปกระซิบแล้วเขาสั่งกาแฟให้ผม
เนาะ
แต่ผมเมื่อเช้านี่ โซยแล้ว
อ๋อ
ให้ลุงด้วยเมื่อ
ถ้า
ครับ
เช้านี่
ลุงจิมไปยืนข้างป้าเพราะว่าลุงจิมต้องเป็น
ก็ ครับ เป็นตัวแทนเด้
ตัวแทนของบริษัท
นะครับ อันนี้แต่งตั้ง
มนโอมโฮมซับ
นะครับอย่าง
นะครับ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชัดเจน
อะไรนะ
ผู้แทน
ผู้แทนอยู่บ่ ไม่กล้านะ
<laughs>
เป็นตัวแทนนะครับ
นี่เราจะให้ลุงจิมไปเป็นตัวแทนนะคะ
เป็นผู้รับมอบอำนาจ
ครับ
เต็ม
ผู้รับมอบอำนาจเต็ม
เต็มใช่ครับ
เอาหน่อยนึงก็พอ
หรือลุงจิมจะไปซื้อเองหรือว่าจะให้ต้าซื้อให้บาท
เดี๋ยวผมจัดการให้
ซื้ออะไร
ให้ต้าจัดการให้ก็ได้
เออ
ครับเดี๋ยวผมจัดการให้
ครับ
อันนี้ก็รวมไปเสร็จก็11,000 บาท
ครับ
11,000 บาทครับ
อนุโมทนาส
11,000 บาท
11,000 บาทของ
าธุครับ
ใช่
ใครป้า
ของบริษัทมนโอมโฮมซับ
สาธุกับบริษัทมนโอมโฮมซับ
ผลิตภัณฑ์ TP Skin
TP สกิน
ผลิตภัณฑ์
ขนลุก
ครับ
TP Skin นะ
เลยป้า
เพิ่นเพิ่งมาอุดหนุนครีมเราเมื่อ
ครับผม
อืม
เช้า
ครับผม
ป้าก็เลย
ขนลุกเลย
เอาที่ซื้อครีม
ไหนคนลุก
ขนลุกเลย
นี่แหละจะเลยนะคะ
โอ้ขนลุกเลย
ครับ
เอาตังค์ที่ซื้อครีมเนี่ย
ครับ
ที่ขายครีมได้นะคะ
สุดยอดเลย
ครับ
ร่วมกฐินเพื่อจะให้สินค้าของเราที่เป็นตัวน้อยๆใหม่ๆนะเพิ่งมาที่หลังเพื่อนนะคะ
ครับ ครับผม
ให้มียอดขาย
แต่ว่าแรงกว่าเพื่อนตอนนี้นู่นยอดพุ่งทะลุเลยตอนนี้
ให้ มียอดขายปังๆแล้วก็
ครับ
เขาเรียกว่า ทุกตัวเลยนะคะของรีอาของมอดี้พีคของรูทินแซดใบมั่งมีเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ของกาแฟกกอกนะ
ครับ
ครับ
ไปด้วยกันนานๆแล้วก็ทำบุญร่วมกันกฐินร่วมกัน
ครับผม
ครับ
ครับ
ก็ให้บุญหนุนนำเนาะป้าเนาะ
วันนี้ เดี๋ยววันที่7ใช่ไหมเราจะให้ลุงจิมมี่
ครับ
ครับ
เป็นตัวแทนนะคะ
เป็นตัวแทนใช่
อุ้มบาตรตอนนี้บาตรแกเล็กอยู่ตอนนี้แล้วก็
ครับ อ๋อ
อาจจะให้โตขึ้นมานิดนึง
<laughs>
<laughs>
ก็ขอมอบให้ KOOHOOSOOTAR นะคะ
ครับ
ครับผม
คู่หูเรียครับ
คู่หูดีอาเปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนชื่อแล้วครับ
ผมเป็นคน
เปลี่ยน
เปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
ชื่อตามคำแนะนำ
เราก็ว่าแล้วเปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนได้แล้ว
เปลี่ยนชื่อแล้ว
ก็ป้าเป็นคนทักท้วงด้วยว่า
เออป้า
เออ
ชื่อนี้คนอ่านแล้วหรือว่าพูดแล้วมัน
ทักไง
ขนาดปากแปรป้ายเป็นคน ตั้งแล้วน่ะ
ดังเลย
อ
เออเนี่ย
ครับ ถ้าป้าตั้งเนี่ยดั
แสดงว่า
า
ปากแปร
งเลย
คู่หูรีอาก็จะดังตามปากแปรไป
เป็นสิริมงคล
เปลี่ยนช่องได้บอกปาก
ใช่
เป็นสิริ
นะครับ
แปรไปเลยมันก็เลยปากแปรมา
มงคล
อืม
เลยนะ
ครับ
ครับผม
มันมีสิ่งหนึ่งอีกป้าไปเปลี่ยนเมื่อเช้านี่
ฮะ
ครับ
เป็น
ครับ
เดี๋ยวมันดังทั่วแล้ว
อะไรอ่ะ
ครับ
ฮะ
เสียชุยมันดังเลยเต็มเลยในคอมเมนต์ไลฟ์สด
โอ้ <laughs>
<laughs>
เข้าไปดูเมื่อกี้มีแต่เสียชุย
มันคือถูกต้องแล้ว
เออ
เสียชุย
เสีย
เออ
รู้ยังเนี่ยยังไม่รู้
ช่วย ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
นั่นเสียชุยคือใคร
นี่เสียชุย
เดี๋ยวเราต้องไปดูเดี๋ยวต้องไปดู
ต้องไปดู
เสียชุยโอนช้า
ครับเสียช่วยเสียช่วย
อ๋
ฉายาแก
โอนช้าเ
อ๋อ
อ
พราะมันไม่มีอะไรจะ
ช่วยโอนช้า
ชุยไม่
โอนแล้ว
อ๋อ
พอโอนช้าอีก
โอ้ย
ไม่มีอะไรจะโอน
จะตรงข้ามกับเสี่ยอีกท่านหนึ่ง
โอเคจ้ะ
อ๋อ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวป้ามอบให้ลีอาเลยนะ
ครับ
ครับผม
อันนี้นับดูนะคะ 1,000
ครับ
ติดเลยไหมครับ
ป้ามอบผมเลย
ป้าติดเลยดีกว่าครับป้าติดเลยดีกว่า
ติดเลยติดเลย
มาเลยเนาะ
ป้ามอบไปที่
ครับผมติดเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตยกลงเพราะว่า
มอบเจ้าก็จับก่อนถึงไปปัก
อ่า
โอเค
นะครับ
มอบผมนี่มอบผมนี่ผมเป็น
อ่ะมอบลีอาฮะ
อา
เป็นตัวแทน
ตัวแทนแล้ว
อา
ป้ามอบหมายแล้วไง
มอบ
มอบหมาย
หันหน้าทางนี้ออกไป
หมายมอบหมายนะครับมอบหมาย นี่มอบหมาย
โอเคมอบแล้วนะครับ
ครับ
ไปจะได้
ป้ามอบแล้ว
ผม
ใช่ไหมเนี่ย
10,000เท่าไหร่นะป้า
รับมอบ
ครับ
11,000 บาทนะครับ
11,000 บาทนะคะ
ของบริษัท
มนโอม
มนโอมโฮมซับ
ขอให้
จำกัด
ผลิตภัณฑ์
รวยรวย
ผลิตภัณฑ์ทีพีสกินค่ะ
ครับผม
ครับ
11,000 บาทขอให้เป็น11,000 ล้านบาทสา
สา
สา
ธุ
ธุสา
ธุครับ
ธุ
เดี๋ยวป้าติด
ป้าก็
แล้วก็ปากตีปากแปะๆกัน
นี่เลยครับ เออ
ปักเลย
<laughs>
โอ้ยขนลุกเลยเนี่ย
ติดยอดนะครับติดยอด
แสดงไม่ไปเลยเนี่ย
พอดีเลยพ่อมาเลยพ่อ
ไม่ไปบ่
โอ้ยพ่อมาพอดีเลยจริงๆขนลุกเลยนี่
เออจ้ะ
ครับ
ตั้งเลยอ่ะ
โอ้โฮ
ครับ
เอาตั้งจริงๆเลย
<laughs> ดู
โอ้นี่
<laughs> เอาจริงๆนี่
อะไรเล่า
พ่อมาเป็นตัวแทนมนโอมโฮมซับหน่อยพ่อนี่กับป้านี่
ครับ ดูขนลุงจิม
ปักกฐินพ่อมาเร็วๆไม่อันนี้บริษัทพ่อ
ต้องบอกว่าสุดขลัง ครับ
บริษัทเลย
บริษัทของลูกพ่อนะ
เป็นสิริมงคลให
ครับ
สิริมง้คล
คุณตามาช่วย
11,000 ล้านบาทนะ
ช่วยป้าแต๋นปัก
ครับผม
อืม
แล้วต้องอวยพรด้วยเด้คุณตา
ต้องให้ระดับ
ใช่
อวยพรมาอวยพรปักติดไปด้วยอวยพรไปด้วยครับ
ไม่พอ
นี่ดูผมเห็นประจำอ่ะ
ผม
อะไร
คุณตาชาเนี่ยสุดยอดเลย
อะไร
ถึงว่าเป็นตัวแทนอะไรเขาเรียกว่ามัคทายกวัดอะไร
เอาลุงจิม 1,000แยกเอาก่อนเอาไว้ซื้อบาท
โอ้ได้ครับ
เอา
ติดไปเลย 10,000
แล้วตาติดเมื่อเช้า
แล้วนี่พอ
ครับตาติดเมื่อเช้าที่เป็น
พอ
นี่
ตัวแท
บาท
อันนี้
น
ค่า
ของ
ของรีอาอันนี้ของทีพีสกิน
บาท อันนี้ซื้อบาท
บริษัทมน
กิน
ก็มา
โอมโฮม
มน
ยืนตรงนี้
ซับ
โอมโฮมซับ
ครับผม
ครับก็ขอให้บริษัทมนโอมโฮมซับจงเจริญรุ่งเรือง
เอาถือก่อน
จงเจริญรุ่งเรือง
ถือก่อน ผมจะมอบค่าซื้อบาทไง
แล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาในบริษัทนะ
อ๋อ
เป็นตัวแทนซื้อบาทนะครับ
ครับ
บาทพระที่จะมาให้ลุงจิมมี่เป็นตัวแทนนะครับ เดินเนาะ
ครับ
น่าจะเดินในงานทอดกฐินวัด
มีอยู่พอ
ครับ
มีกระเทียมสองใบได้ก็ได้
สว่างโนนคูนเนาะ
ห้อยทางล้างก็ได้ห้อยทางล้างก็ได้
ซึ่งลุงจิมมี่เป็น
ครับผม
นี่
ตัวแทนนะครับให้ลีอาไปซื้อบาทนะครับ
ห้อยล้างก็ได้เพราะ
ครับสาธุนะครับ
นะครับ
วัดถ้ำผาแอกก็วันที่11นะ
นี่ ห้อยล้างนี่พอห้อยล้างนี่
ครับ
โอ้ตาบอกเลยบอกเลย
แต่ง
วัดถ้ำผาแอกนะครับวันที่11นะครับ
11 พฤศจิกา
ใช่ 11นะครับ11พฤศจิกายนนะครับ
นะครับ
เพื่อร่วมสมทบทุนซื้อเสาไฟฟ้าเข้าวัด ผมบอกถึงบอตา
เพื่อ
มนโอมนะครับ
ต่อไฟขึ้น
ท่อไฟขึ้นวัด
ขึ้นถ้ำ
ใส่ให้ทุกก้านเลยพ่อก้านละใบก้านละใบ
เป็นอุปกรณ์
นะครับ
ก้านนี้ก้านนี้ค่ะนี่ก้านนี้
ผมสมทบทุนเลยเด้อตาเด้อ100 ล้านบาทใส่ไปแล้ว
ครับอยู่ที่
ป้าคำใส
ซองอยู่ที่ป้าคำใส
ครับ
ใครสนใจก็นะครับร่วมทำบุญ
แล้วตาก็รับไป3 ซอง
ครับ
คนเดียวก็รับไป3 ซอง
ครับ
ก็
ให้แล้วบอก
ขออนุโมทนานะครับสาธุนะครับขอให้เจริญเจริญนะคร
ขัอให้บริษัทมนโอมโฮมทรัพย์
บ บริษัทมนโอมโฮมซับนะครับเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ต่อยอดกฐินมา
สาธุค่ะสาธุ
11,000ครับผม
1,100 ล้านบาท
อ่า
เยอะนะ
เรียบร้อยติดแล้ว
เยอะนะ สา
ครับสาธุสาธุ
ครับสา ธ
ธ
ครับ
ุ
ุ
ทีพีสกิน
นะครับ
ยอดทะลุทะลวงทะลุทะลวงทะลุทะลวง
สาธุครับ ครับผม
พิว
นะครับนะ
บังไฟแล้ว
100 ล้านล้านบาท
นี่ 100เหรอ
เป็นไปได้นะคนเรา
1,000
1,100 ล้านล้านบาท
เป็นพุทธโลกเป็นบั้งไฟเลยนะ
ใครไลฟ์สดอยู่เนี่ย
วันไหนจะมา
ตามลุงกับไทยบ้านนอกมาที
เข้า
วันนี้แหละ
ไปตั้งแต่เช้ายังไม่มาเลย
ป้าเดินจะมาวันนี้
ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรป่านนี้ยังไม่มาเนี่ย
ต้องบอกว่า
พ่อมานอน
ลองเช็คดูว่าร้านน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับออกไปทาง
แล้วมันไลฟ์แข่งกันเลย
สหกรณ์วันนั้นหรือเปล่า
ก็ยังว่าอยู่นะเงียบกิ๊บเลย
นะครับ แต่
ไปแวะ
ว่าลุงไม่ได้ ลุงพันธุ์ไม่ได้ติดขยะไปใช่ไหมครับ
ไม่ได้มีขยะนี่
อ๋อไม่ได้มีขยะไป
คือมันหมดมุกแล้วขยะไง
<laughs>
ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วค่ะเนี่ย
ตัวใครตัวมันนะ
ป่านนี้ยังไม่มาเลย
ฝากบอกนะครับทุกคนครับ
ข้าว
โอเคนะครับก็
นะใครสนใจข้าว
เพราะว่าทำบุญแล้วเราบ่น
ถ้าไลฟ์สดอยู่
ครับผม
ได้ไงถ้าเรายัง
ให้กลับ
ครับผม
ไม่ทำยังไม่บ่น
นะฮะ
ป้าแตนตามนะตอนนี้นะฮะ
พอห้อยเสร็จปั๊บเราบ่นได้
ครับผม
ป้าแตนตามแล้วเด้อนะครับ
หนักไหมหนักไหม
ให้ลุงกลับบ้าน
มันไม่หนัก
ผมไม่หนักครับไม่หนัก
ไม่หนักให้ป้ายกเลยป้ายกอ่ะ
หนู ยังถือได้เลยนะ
อ๋อ
ยกบุญขึ้นป้า
โอเค
อายก
ยกบุญขึ้นป้าจะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวยกตรงนี้เดี๋ยวยกตรงนี้
สา
โอเค
ธุป้าเป็นตัวแทนนะครับ
ก่อน เสร็จแล้ว
ดี
อ่าฮะ
ต้นกฐินข้องวัด
เรียบร้อยแล วนะคะ
สว่างโนนคูนเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ยกต้นกฐินเรียบร้อยต่อยอดเรียบร้อย
นี่ ชื่อไว้ก็สว่างนะ
ครับ
ครับผม
ครับ
มีแต่ความสว่างไสวเข้ามาในชีวิตเรา
โนนคูณด้วย
นอนคูณคำคูณอีกบาทนี่
คูณไปทุกอย่าง กำไร
พูดอีก
โอ
นะครับ
้
อุ้ยลมมาเลยอ่ะพูดปุ๊บ
ยนะ
นะ
สุดยอดใช่เลย
มาเลยลม
พินิหารนะพินิหาร
ทั้งคำทั้งคูณ
ครับ
ครับผม
สาธุสาธ
ก็ขอให้บริษัท
ุ
ขายดิบขายดีค่ะ
มนโอมโฮมทรัพย์นะครับขายดิบขายดีเนาะผลิตภัณฑ์
ขายครีมขายครีม
อ๋อ
ขายครีมเซรั่ม
ครับยอด
นี่
ครับ
ขาย
ยอดขาย
ทะลุทะลวง
จะขายทะลุทะลวง
นะครับทะลุทะลวง ครับผม
ปังๆนะครับ
นั่นแหละ
เรียนแบบ
นะ
เราไม่กำนะต้องชี้ขึ้นไปด้วยมันจะได้ขึ้น
<laughs>
อ่า
ไปอีกถ้าเรากำเนี่ยหมดแค่นั้นเราต้องชี้ด้วย
อืม ครับผม อ่าเออ
ครับ
ไม่ต้องกำใช่ไหมเอา
เออ
โอเคครับ
ครับผม
เออ
ท้ายคลิปก็ไปปัก
ครับ
เบอร์บัญชีวัด
โอเค
ครับผม
ใครสนใจข้าวนะครับข้าวหอม
ครับก็ขอบคุณป้านะครับ ป้าแตนเรา
ขอบคุณป้าแตนมากๆนะครับ
ข้าวเหนียวนะครับข้าวใหม่ของตาชาญนะครับ ติดต่อตาชาญเลย <laughs> ข้าวเหนียว
เอา หนูสนใจ
เขาบอกว่าข้าวเหนียวถ้าปีหนึ่งถ้าเราได้กินข้าวเหนียวใหม่นี่คืออายุยืนเลยนะ เจ้ากินหรือยังข้าวใหม่
นี่ กิโลกรัมละ
ยัง
ไม่รู้ไปติดต่อกับตาชาญ
ไปติดต่อ
อ๋อ
เลยผมซื้อ
ซื้อกับตาเลยใช่ไหม
โอเค
มาสอบหนึ่งแบบอร่อยหอม
ครับผม
ข้าวเหนียวใหม่เด้อ
ลุงซื้อมาแล้วลุงพี่จิมซื้อมาแล้วเหรอ
ซื้อมาแล้ว
หุงกินหรือยัง
โลเท่าไหร่
นึ่งข้าวเหนียว
อ๋อนึ่งหรือยัง
โลเท่าไหร่ไม่รู้แต่สอบหนึ่ง300 กว่าบาทอ่ะโอ้ย
ครับ
โอเค
แบบถูก
ฮะกระสอบละ300เหรอ
เออ
โอ้ย
กระสอบละ
เอาไปซื้อ
ถูกกันนะ
300 เอง
ไป
ถูกมากเลย
เลยเดี๋ยวนี้เลยถ้างั้นจะหมดแล้วไป
รีบไปซื้อดิ
ไปครับไป
ฮะ
ข้าวอีเตี้ย
ข้าว
ข้าว
ข้าวอะไรนะ
อีเตี้ย
อีเตี้ย
พันธุ์อีเตี้ย
พันอีเตี้ย
พันนีเตี้ย
ไม่ได้หยาบคาย
อธิบายไม่ถูก
แต่กินแล้วไม่เตี้ยใช่ไหม
<laughs> ข้าวอีเตี้ยคือเป็นพันธุ์ข้าวที่มันเม็ดใหญ่แล้วก็มันกินแล้วมัน
กินแล้วอร่อย
ห
ขายเม็ดญี่ปุ่นแน่ๆเลย
อมละมุนเหมือนลีอากาแฟลีอาเลย
อยู่เป็นด้วย
นะ สีเขียวกินตอนไหน
สี
เขียว
เขียวกินก่อนนอน
สีแดง
สีแดงกินก่อนอาหารเช้า
นะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนี่แม่เห็นไหมใส่เสื้อแพ็คคู่มาเลยนี่
โอ้ยแม่นมาก ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะครับยอดเยี่ยม ครับ
แต่ไม่ยอมปฏิบัติตาม
สุดยอดเลย เออ
เพราะว่า
แน่แน่จิกกันแล้ว
ครับ
ท้ายคลิปเขาไปดูที่
นะ
นี่ครับ
ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจนะครับให้คู่หูสู้ต้านะครับหรือว่าคู่หูรีอานะครับแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กำลังใจเราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อยากจะร่วมบุญเนาะกับทีม
โอ้ยโฆษณาให้กาแฟกกอกหน่อยเด้อ กาแฟกกอก ไปชิมมาแล้ววันนี้